เจอกันครับเจมา นี่เป็นไง เจอไปหนึ่งที มาเลยมาเลย เอ้ย โดนไปตายโง่ จากนี้น่าอยากเลย ตายครับตาย ตัวเดียวก็พอครับ มียกเซตอย่างนี้ชิวๆอยู่แล้ว มาดีมาดี มาดีนี่เรียบร้อย ชิวๆครับ50 บาท ก็โอเคผมก็กล่าวเลยจากคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม TCG Card Shop Simulator กันนะครับผม นี่ผมไม่ได้ลอกรอบมาโหแบบ ของแน่นมาก คือพร้อมขาย ทุกอย่างนะ มันก็ จากที่ข้างต้นที่เห็นมา ต้นคลิป ผมก็ได้เปิดรีเจนธาตุไฟมาเด็กหนึ่งเลยนะ นี้มี5ใบเอาไปเล่นได้ครับคือ ผมก็ไปสุ่มธาตุไฟ คือจากที่ผมสังเกตมาหลาย part แล้วคือ ระดับ Mythical เนี่ยระดับ Mythical หรือว่าการ์ด secret อะมันจะมี ใบหนึ่งต่อแพ็คหนึ่งเท่านั้นนะ ตอนนี้ผมมี ธาตุน้ำธาตุไฟ แล้วก็ ธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็ง เหลือแค่3ธาตุแล้วที่ผมยังไม่มี แล้ววันนี้เราจะมาสุ่มกัน เราจะได้หรือเปล่า แต่ร้านผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ขายอะมันก็เริ่มตันๆแล้วเนาะ คลิปนี้อาจเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะเล่นก็ได้นะ มาเปิดธาตุลมมาดีกว่า เฮ้ยธาตุลมผมได้ยังนะ ลอง เคลียร์ไม่ได้ มาเราจะได้ การ์ด secret หรือเปล่าหรือว่า Mythical ผมก็ไม่ขายการ์ดนะขี้เกียจขายนะ มันเยอะเกิน มันขายไม่ทันนะ เปิด โอ้ย โอ้โหนี่ว่าจะได้ เป็น ทีเล็กนะมือปืน การ์ดอะไรไม่รู้แต่ระดับแรนะ ถือว่าแจ๋ว เหมือนระดับ รีเจนผมว่ามันมีแค่2ใบนะ ต่อหนึ่งธาตุอ่ะ มันจะมีแค่1ใบ ก็แบบ มีน้อยอ่ะ มีแต่การ์ดเดิมๆ open อุ้ย ไม่รู้ว่าเราจะได้ การ์ดตอนไหน ระดับ Mythical เราตามหา ผมว่าอาจจะเปิดไม่เจอทั้งหมดนะ แต่ถ้าเปิดเจอทั้งหมดก็ดีนะ แบบทุกธาตุอะ เราจะได้รู้แต่ละตัวว่า มันเก่งยังไง มันราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ที่ผมเห็นสูงสุดระดับ Mythical ราคา 1,000 เลยนะ ใบละ1,000เลยอะ 1,000 เหรียญ เยอะมาก ตอนนี้ ก็อย่างที่เห็นนะ เราได้จ้างลูกจ้างมา1คน ซึ่ง ที่ผมคิดว่ามันไร้ประโยชน์ก็คือ มันสแกนทีละชิ้น แบบติ๊ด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  แต่ถ้ามันมีลูกค้ามาเยอะ มันไม่ทันจริงๆนะผมว่า แต่ ผมอยากให้มีที่สุดระบบเกมนี้คืออะไรรู้ไหม คือคนวางสต็อก ผมคิดว่าการวางสต็อกนี่แบบมันช้ามากเสียเวลามาก และยิ่งวางการนะ ถึงไม่มีคนวางสต็อกก็จริง แต่ผมว่าเขาแบบ มันน่าจะแบบ กด เนี่ย อย่างเช่นเนี้ย ใช่ไหม แล้วก็กดแบบหยิบไป แล้วก็ pick up ขึ้นมา แล้วก็ต้องวางเอง แต่ถ้ามันมีแบบให้ใส่ all ไปเลยอะ กด all ใช่ไหม แล้วก็ใส่ตามการ์ดของเรา อย่างเงี้ยมันจะไวกว่าไง มันเสียเวลามาก ผมเลยมา ไม่ขายการ์ดแม่ง ไม่ไหว เยอะเกิน ไงวางก็วางไม่หมดอะ วางนานมาก โอ้ย ธาตุลมเราไม่มาเลย <coughs> เปิดมอนนี่จะได้ไหมเนี่ย มาไหม มาแล้ว นี่ไง สกาย เซอร์เพนนะ เป็นมังกร บนท้องฟ้าอะไรเงี้ย มาริโคมาละใบหนึ่ง เคธาตุลมเราก็มีละใบหนึ่ง คือผมจะสะสมธาตุนะ ถ้าน้ำผมได้แล้วนะ ไฟน้ำ <coughs> อ๋อ ผมว่าผมสั่งนี่มาดีกว่า ผมเพิ่งปลดล็อกมา มันคือ การ์ดธาตุใบไม้นะ ธาตุโลก เอิร์ธ นั่นแหละ สั่งมา 2 ชุดเลย เฮ้ย กดผิด ผมมาสั่งชุดเดียวทำไม ถ้าสั่งเยอะ ชั้นวางก็มีเยอะแยะ เอา 3เลย เพิ่มเวลาไป ตอนนี้ผมก็ งั้นผมเปิด การ์ดแบบคละธาตุแล้วนะ เผื่อเราได้แบบข้ามธาตุอะไรอย่างงี้แบบ Mythical ข้ามธาตุการ์ด secret อย่างเงี้ย เผื่อได้อย่างเงี้ย ได้แจ๋วเลย คือผมคิดว่านั่น ถ้าผมได้ การ์ดทั้งหมดผมก็ คิดว่าจะปิดคลิปแล้วเพราะว่ามันตันหมดแล้วอะผมว่า มันก็มีแต่แบบ เดิมๆจริงๆเงินมันก็เริ่มหาง่ายแล้วสำหรับผมนะ ของเรามีเริ่มเยอะแล้วไง ผมสต็อกไว้เต็มร้านเลยอะ เฮ้ยมาไหมมาไหมโอ้โหตัวเก่าโอเคไม่เป็นไร Magical คี secret มา ครับ ครับเปิด เปิด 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 ไม่เจอนะ ผมขอการ์ดใหม่หน่อยการ์ดใหม่อะ พี่ออยผมนะครับการ์ดใหม่ การ์ดอะไรก็ได้เป็นแบบ new อะ ระดับอะไรก็ได้ ให้มันคือว่า new อะผมแบบ มีแต่การ์ดเดิมๆอะ มาไหมไม่มา ขออีกใบได้ไหม หลายๆใบเลยก็ได้ คลิปนี้ผมจะเปิดการ์ดยาวๆเลยอะ มันจะได้มาดิโค ไอ้การ์ดธาตุไฟผมก็ ไปสุ่มลอกรอบมา ได้ยากเหมือนกันผมสุ่มไปเยอะอยู่ แต่มันก็ drop ถือว่า drop ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แต่มันก็นั่นแหละ หายาก ใช้ได้ ไม่เจอนะเนี่ยมันจะเกลือประมาณนี้แหละ คือแบบใช้เวลาสุ่มนานมากๆนะครับผม ตอนนี้ตังค์มีอยู่ 2,100 เอ้ย 2,600 นะ ผมก็ได้ซื้อ ขยายร้านไปแค่ครั้งเดียวเองนะมันใช้แพงเกิน ว่าถ้าผมเล่น จนแบบตันทุกอย่างจริงๆมันคงน่าจะเบื่อจริงๆอะ ท่านผู้ชมก็น่าจะเบื่อแล้วแหละ อันนี้ก็เป็น part ที่6แล้ว สำหรับ เกม แนว simulator ที่แบบมันไม่มีอะไรมากให้ทำนะ มันก็จะเบื่อง่ายอยู่นะผมว่า ของใกล้มาส่งแล้วเหลือ8นาทีเอ้ย8วิ 7 6 5 4 3 2 1 0มาแล้ว ไม่มา โอเค สั่งทั้งหมดกี่อันเนี่ย 4-5 ชิ้น โอเค แล้วก็วางแม่งตรงนี้เลยแล้วกันนะ หน้าหมู โอ้ยโยนทิ้งไป มันตั้งกี่บาท 4 บาทป่ะ งั้นผมเอา4จะ10แล้ว 40 เหรียญ โอเค ประมาณนี้ ผมขี้เกียจทิ้งละ ผมใช้ ทองทิ้งทีเดียวแล้วกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ free time เวลาว่างว่างจัดๆไม่รู้จะว่างไปถึงไหนแล้วนะ แบบมันตันอะตันหมดแล้วมันเลย โคตรของโคตรโคตรว่าง part นี้ก็เป็นน่าจะเป็น part สุดท้ายละ เศร้าใจเราไม่ได้จับเกมนี้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผมมีเกมใหม่มา จะเป็นเตรียมโปรเจกต์หน้า เป็นเกม simulator ไหม ผมยังไม่บอกนะ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูเอง ท่านผู้ชมจะเบื่อไหมเนี่ยผมเล่นแต่ simulator แต่เกมนะครับผมก็ทำนะ ทำเป็น short แทนนะ ตามที่เห็นในต้นคลิป ให้ตาม เห็นในช่องผมอะ อันนี้มันคือมัน bug อะไรเนี่ย .90 ผมขอคิดเงินแป๊บนึงนะ ตัดเลย พับ โอเคก็หมดร้านนะ ประมาณต่อไป ก็ขออภัยนะครับ หมาผมเห่า โอเคมาเปิดเราเปิด การ์ดธาตุ earth ต่อนะ ธาตุโลกหรือธาตุใบไม้นั่นแหละ เราจะได้ริม มาริโคหรือเปล่ามาดูกัน เปิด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 ไม่เจอเลย หายากจัด มาดูซิว่าเราจะหมด ชั้นหนึ่งหรือเปล่า ชั้นหนึ่ง20 แพ็ค 20 แพ็คเราจะได้มาริโคหรือเปล่า ผมขอใบเดียวพอนะ ผมจะเป็นคอลเลคชัน ส่วน deck ที่ผมใช้เล่นก็เป็น deck ไฟแหละ แต่นี้ก็จะแบบเป็นคอลเลคชันเฉยๆ ปับปับ เจอแต่หมู หมูเต็มเลย หมูป่าเคดามี่ ตอนนี้คือแบบ ผมว่าไพ่ระดับ common ผมน่าจะมี 30 อันต่อ deck แล้วมั้ง ต่อภาค เยอะมากๆเลย มาไหม มาแล้วโหมาไวอย่างที่คิด มาไวกว่าที่คิดนะไทเกอร์นะ โอเค เฮ้ยถ้าประมาณผมธาตุเอิร์ธผมมี สีทองไม่ว่า ธาตุยังมีอีกตัวหนึ่งละ เนี่ยทองมันจะมี2ตัว ผมขายหมดละ ผมเน้นเก็บ limited เลย อ้าวครบแล้วเหรอ ไอ้ยังไม่ครบเลย เฮ้ยหรือครบแล้วดิ อ้าว ผมมีครบแล้วเนี่ย เอาแล้ว ได้ครบไวกว่าที่คิดนะเนี่ย ไวจริง โอเค มันก็ไม่ค่อยมีอะไรละ เนี่ยผมก็ตอนนี้เวล34นะ ตังค์ก็มีอยู่ 3,900 จะ 4,000 ละ มันก็เข้าเรื่อยๆตังค์ ชิวๆสั่งของมาวางของนู่นนี่นั่น ผมว่าสำหรับเกม TCG Card Shop Simulator ของ Mobile นะ มันก็ยังพัฒนาไม่ค่อย ไกลเท่าไหร่นะ มันก็แต่มันก็ผมถามว่ามันเกมมันดีไหมมันดีมากนะผมว่าเป็นเกม Simulator เกมหนึ่งที่แบบ น่าสนใจน่าลองเล่นมาก เป็นเกมที่สนุกมากนะมันผมว่ามันไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นนะจริงถ้าเรา ตั้งใจเล่นอะ ผมให้เลยวันหนึ่งเกิดแน่นอน วันหนึ่งก็ ล้านเกิดแล้ว ก็นั่นแหละเกม mobile เนาะมันเกิดไวอยู่แล้ว มันไม่เหมือนในคอมที่แบบได้ตังค์ทีละนิดทีละหน่อย เอามาเสริมนู่นเสริมนี่จ้างนู่นจ้างคนจ้างนี่มันไม่ได้แยกแบบทองกับเงินอะไรอย่างเงี้ย มันเล่นนานกว่า mobile มันก็ไม่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากการ์ดก็แบบ ถ้าการ์ดก็มีแค่นี้ มีน้อย ผมว่าเกมมันทำมาดีมากเลยนะ แค่นี้ผมว่าก็ เวอร์แล้วจริง โอเคก็สำหรับ เกม TCG Card Shop Simulator มัน ผมก็ไม่มีอะไรทำนะผมว่าจะปิดโปรเจกต์ ไว้เพียงเท่านี้เป็น part ที่6 part สุดท้าย ที่ผมจะได้เล่นแล้วนะ ก็ เอาไว้รับชมเกม Simulator ที่ผมกล่าวไว้นะ คลิปหน้านะ ให้ รอท่านชมรอลุ้นได้เลยว่าผมจะเล่นเกมอะไร แต่มันเป็นเกมที่แบบ Work out แต่ ผมไปอย่างเงี้ย work out โอเค ก็โอเคผมก็ สำหรับเกม GTCG Card Shop Simulator นะครับ Mobile ก็ ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ย จอร์จ ไปไหนกล้องสิ บาย <laughs> โอเค ไม่มีอะไรละ หมดแล้ว ตัดคลิปได้ ปุ๊บ